สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องพลอยนะคะ ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ จะมาอัปเดตค่ะเป็นรถไถนะคะ เหมาะสำหรับเข้าร่องอ้อยนะคะ กับรุ่น บี ยี่สิบเจ็ด แรงค่ะ คูโบต้ามือสองนะคะ ยี่สิบเจ็ด แรงม้า รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี หกหก นะคะ ลูกค้ารถปี หกหก ค่ะ ใช้งานมาแล้วนะคะ น้อยมากเลยเพียง หนึ่งร้อยสามสิบหก ชั่วโมงนะคะ การันตีไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถนะคะ เล็กๆ ไว้เข้าร่องอ้อยร่องมันนะคะ ไถไร่ไถนาเล็กๆน้อยๆนะคะ เรียนเชิญเข้ามาดูได้ค่ะ สินค้านะคะ เป็นรถเกรด A เลย เครื่องเดิมเกียร์เดิมค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จาก สามแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้า เหลือเพียง สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนครบนะคะ สนใจโทรสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก หรือเข้ามาดูรถได้นะคะ อยู่ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ร้านชื่อร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ เข้ามาดูมาชมมาทดลองขับฟังเสียงเครื่องยนต์ได้ค่ะ จะได้อุปกรณ์นะคะ เป็นใบมีดด้านหน้าผานพรวนนะคะ และโครงกั้นอ้อยแบบนี้เลย เหมาะสำหรับเข้าร่องอ้อยมากๆค่ะ ไถไร่ไถนานะคะ เข้าสวนได้นะคะ ลูกค้า โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ